สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่พี่ขาสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะ และพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ และรวมทั้งยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ 0954678770 นะคะ แล้วก็ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องก็จะเป็น 0612210065 นะคะพี่นะ พี่ๆท่านไหนปิดพระไว้นะคะ วันนี้หนูส่งให้ทุกรายการเลยนะคะพี่นะ แล้วก็ฝากรายการพระสมเด็จนะคะEP เมื่อวานนะพี่นะ รวมทั้ง พระเลี่ยมกรอบทองคำนะพี่นะ เดี๋ยวหนูจะจัด เหมาออกแล้วนะคะ ก็ <clears throat> อยากให้พี่ๆนะคะ เก็บสะสมไว้นะคะพี่นะ ใครพอมีกำลังนะคะ ก็ เชิญมาบูชานะพี่นะ บูชาเก็บไว้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่นะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ โอ้โห ดูนะนี่ใครรับนะคะ น้องให้กล่องไปแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ย เอา 1,500 นะคะพี่นะ นี่ตาลูกเต๋าหูหนูนะพี่นะ นี่ โอ้โห สวยจริงนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ตรงตามตำราเลยนะคะพี่นะรอยจานนะคะ รวมทั้งเล็บนะพี่นะ เท้าจิกนะ เท้าจิกลงพื้นนะคะ ด้านข้างเนี่ยมีรอยจานนะพี่นะ มีรอยจานนะ โอ้โห ตรงหางพุทธศิลป์ท่านสวยมากนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 1,500 บาทนะพี่นะ ราคาเบาๆโอ้โหน่าสวยจริงๆองค์นี้พระสวยนะคะพี่นะ นี่ โอ้โห รอยจานนะพี่นะ สวยนะ องค์นี้สวยจริงนะพี่นะ เอา 1,500 บาทนะคะสำหรับรายการแรกนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะ ก็จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ หนูเอา 800 นะคะพี่นะ โอ้โห เนื้อคล้ายอัลปาก้าเลยนะคะพี่นะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยหิ่งๆนะ สภาพนางฟ้านะพี่นะ ตาจมูกปากนะคะ โอ้โห แทบไม่สึกเลยนะพี่นะ จมูกท่านโด่งนะคะ ตาเนี่ยเป็นเปลือกตานะคะ ใบหูสองข้างนะคะ ติดชัดนะ หน้าผากปากนะคะพี่นะ รายการนี้น้องยุ้ยเอา 800 บาทนะคะ พี่ๆนะ เอา 800 บาทนะ โอ้โห มีรอยจานด้วยนะคะ รวมทั้งรอยตะไบนะคะ สวยๆแบบนี้นะ พระราคานี้ไปหาที่ไหนได้เนาะพี่เนาะ <clears throat> นี่ เอ๊ะหนูขายผิดราคาหรือเปล่านะปกติก็ขายประมาณ 2,400 นะพี่นะ ขายผิดราคาหรือเปล่านะบอกไปแล้วนะ800นะคะนี่รายการถัดมานะคะเป็นพระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะพี่นะพระสายอีสานนะพี่นะจังหวัดสกลนครนะคะใบหน้าหลวงพ่อท่านนะตาจมูกปากนะคะโอ้โหลายผมนะพี่นะนี่ โหเม็ดเปลือกตานะคะจมูกปากนะพี่นะโอ้โหดูแล้วมีเส้นเสี้ยนนะคะวิ่งนะคะวิ่งอยู่เต็มเหรียญเลยนะคะพื้นผิวเรียบตึงนะคะพี่นะลวดลายจีวรสังกตินะคะรวมทั้งตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมมากนะพี่นะรายการนี้พระนะคะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะแล้วก็อยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะพี่นะน้องยุ้ยเอาเพียงแค่ 4,000 บาทนะพี่นะเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อเงินนะพี่นะน้องโดนกล้องขอประทานอภัยนะคะออกปี 07 นะคะเนื้อเงินนะคะแล้วก็เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะพี่นะพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะโอ้โหเป็นเส้นๆเลยนะ นี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น เหรียญเจ้าสัวนะพี่นะเหรียญเจ้าสัวนะคะรายการนี้นะคะเอา 1,000 นะพี่นะเหรียญเจ้าสัวนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหกรอบคล้ายเงินแบบนี้นะคะพี่นะ เอา 1,000 เนาะเราบอกไปแล้ว 1,000 ก็ต้อง 1,000 นะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะเหรียญคมๆแบบนี้นะคะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหยกซุ้มด้วยนะ หาที่ไหนได้ 1,000 เนี่ยเหรียญคมๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะจ๊ะพี่ๆขาเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะน้องยุ้ยเอา700 บาทนะพี่นะเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่นะ นี่นะคะด้านหลังนะคะยันนะชัดเจนนะพี่นะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะคราบเก่าๆนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะจ๊ะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้ช่วงเย็นเรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะหรืออาจจะเป็นบ่ายๆนะเช้าวันนี้นะน้องไลฟ์พระเสร็จไว้น้องจะไปดูพระนะพี่นะนี่โอ้โห อันนี้ผงสุพรรณนะ เอา 1,000 บาทนะพี่นะผงสุพรรณนะคะนี่มีคราบกุความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่โอ้โห พี่ดูนะพี่ดูโอ้โหสวยจริง นี่ รายการนี้นะคะเอา 1,000 บาทนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะผงสุพรรณนะ โอ้โห รายการถัดมานะจ๊ะพี่จ๋าก็เป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้นะคะสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะอาจจะมีคราบ กุความเก่านะพี่นะคราบกุนะเยอะมากนะคะรายการนี้นะคะด้านหลังอาจจะแก่ปูนขาวนะพี่นะแก่ปูนนะแล้วก็เปลือกหอยนะคะพี่นะอุ้ยเนื้อหามวลสารท่านดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ สมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการนี้นะ นี่นะพี่นะ โอ้ นี่ดูเป็น เดี๋ยวสักครู่นะคะ รายการนี้นะคะ เอา 1,200 นะคะ รายการแรกนะคะ พี่นะ รายการแรกนะคะ เนื้อเนี่ยแห้งฟูแบบนี้เลยนะพี่นะ โอ้โห สวยนะ ใครสนใจนะคะ มี2องค์นะ แจ้งน้องยุ้ยนิดนึงนะคะ พี่นะ เป็นรายการที่1นะพี่นะ เป็นรายการที่1นะ รายการแรกนะคะ เอา 1,200 นะ วันนี้พระสมเด็จราคา 1,200 ทั้ง2รายการนะพี่นะ เดี๋ยวน้องขอดูสักครู่นะคะ ดูเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่บางขุนพรหมนะ เกศบัวตูมนะพี่นะ นี่ เกศท่านมีบัวอยู่นะคะ เกศบัวตูมนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น รายการที่2นะคะ พี่นะ รายการที่2นะคะ นี่ โอ้โห อันนี้ก็ คราบ เก่าเยอะมากนะ รายการที่2นะพี่นะ เป็น พิมพ์ พระประธานนะพี่นะ พิมพ์พระประธานนะคะ แต่ว่ามีคราบกุนะคะ เยอะมากนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ นี่ โอ้โห เนื้อหามวลสารนะ รายการนี้เป็นรายการที่2นะคะ พี่นะ รายการที่2นะคะ สวยนะ วันนี้คลัสสวยมาแล้วทั้ง2องค์นะคะ พระสมเด็จนะ นี่ รายการนี้เอา 1,200 บาทนะจ๊ะ รายการที่2นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะพี่นะ นี่ โอ้ เอาเท่าไหร่ดี เอา600นะพี่นะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่นะ ล็อกเก็ตนะบอก600ก็600นะ 2ด้านนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะ โอ้โห ผิวท่านสวยขนาดนี้เลยนะคะ นี่ เป็นเนื้อนวะผิวไฟเลยนะคะ พี่นะ ขึ้นผิวไฟนะ ออกปี11นะคะ รายการนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะ หนูเอา 1,200 นะคะ พี่นะ โอ้โห ผิวไฟวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะคะ นี่เส้นขอบตัด ชัดๆแบบนี้นะ หูเหรียญนะคะ ก็จะมีคราบปิ้นนะพี่นะ เจาะมาจากด้านหน้านะคะ พี่นะ โอ้โห ดูองศาเส้นขอบตัดนะพี่นะ โอ้โห สวยจริง อู้ เหรียญหลวงปู่โต๊ะองค์นี้สวยมากนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมเลยทีเดียวนะคะ ออกปี11นะพี่นะ ด้านหลังเป็นยัน8นะคะ พี่นะ เจาะด้านหน้ามีคราบปิ้นนะ โอ้โห เอา 1,200 บาทนะคะ พี่นะ เอา 1,200 บาทนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ โอ้โห เม็ดตาหน้าผากนะ จมูกปากนะคะพี่นะรายการนี้เอา 1,200 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะโอ้ยลงรักถักเชือกแบบนี้นะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่ เอา 1,800 นะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระ ชินราชนะพี่นะโอ้โหชินราชนะคะ ชินราชอินโดจีนนะคะรายการนี้นะคะพี่นะ ชินราชอินโดจีนเนี่ย เอา 1,300 มาพี่นะโอ้โหดู พระหล่อสมัยโบราณนะพี่นะมีคราบนะคะสาสนิมแดงนะคะแล้วก็สนิมเขียวนะซอกองค์พระเนี่ยลึกๆนะมีขี้ตะกันขึ้นนะอยู่เต็มองค์พระเลยนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะกรอบพลาสติกนะ เอา 1,300 นะคะพี่นะสำหรับชินราชอินโดจีนนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นท่ากระดานนะพี่นะท่ากระดานนะโอ้โห เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ท่ากระดานนะคะ พระเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่นะเดี๋ยวน้องดูราคาให้นะคะสำหรับท่ากระดานเนี่ยเอา700 บาทนะพี่นะวัดท่ากระดานนะพี่นะ ขอโทษนะพี่ท่ากระดานนะคะ รายการถัดมานะคะค่ากระดานพี่หนูขอ800แล้วกันเนาะดูราคาแล้วขายไม่ได้700นะต้องขอประทานอภัยนะ เอา800นะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะคะนี่ด้านหลังนะเลี่ยมกรอบเป็นรูปหัวใจนะคะพี่นะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้นะคะหลวงปู่ทวดนะพี่นะหนูเอา 1,300 บาทนะคะพี่นะพระหลวงปู่ทวดนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น พระนะคะพี่นะหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะบัวข้างหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะนี่ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดรายการนี้หนูเอา950 บาทนะคะพี่นะเอา950 บาทนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะใครสนใจนะพี่นะแคปรูปนะพร้อมแจ้งเบอร์โทรนะ พร้อมแจ้งรายการนะพี่นะพร้อมแจ้งรายการนะไม่ใช่เบอร์โทรนะขอประทานอภัยน้องพูดผิดนะคะ รายการถัดมานะคะโอ้อันนี้เอา 1,300นะพี่นะนี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ด้านหลังเขียนว่าบุญนาคนะพี่นะบุญนาคนะเอา 1,300 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อเงินนะพี่นะอาจจะเป็นหวัดเล็กน้อยนะคะพี่นะรายการนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะขี้ตานะ นี่ขี้ตาสามชายนะ เอา800นะคะรายการที่1นะคะพี่นะพระรู้สึกจะมี4องค์นะพี่นะ รายการที่1นะคะราคาหลักร้อยเบาๆนะพี่นะจับต้องได้นะคะ รายการที่2นะคะพี่นะรายการที่2นะ นี่อันนี้ ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะขี้ตาสี่ชายนะคะ ค่าปลายมุ้งนะขี้บงขี้เบ้าเนี่ยครบเลยนะคะรายการที่2นะคะเอา800บาทนะพี่นะ ถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆนะโอ้โหคาบขี้เบ้านะขี้ตาสามชายรายการที่3นะบอกน้องก็ได้นะพี่นะสำหรับพี่ท่านไหนจะปิดนะคะรบกวนแจ้งนิดนึงรายการที่1 2หรือ3นะวันนี้หลวงพ่อเงินมี4องค์นะจ๊ะพี่นะรอยก้านช่อนะอันนี้อาจจะเป็นแบบบุ๋มนิดนึงนะคะเป็นแอ่งนิดนึงนะคะตรงก้นนะ รายการสุดท้ายนะคะรายการที่4นะคะนี่พิมพ์ขี้ตานะพี่นะ นี่ราคาเบาๆนะหลักร้อยนะพี่นะราคาแบ่งปันนะ พระดีพระแท้นะพี่นะดูง่ายนะคะพี่นะแต่เป็นราคาแบ่งปันนะน้องจับรวบมาเลยนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะหลวงพ่อพรหมเอา 1,000 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะออกปี13นะคะพี่นะก็ให้ไว้นะคะในที่ระลึกนะคะ ในงาน น้องดูสักครู่นะคะพี่นะ ในงานส่งน้ำนะคะพี่นะออกปี13นะคะรายการนี้เอา 1,000 บาทนะจ๊ะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะ ถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมโอ้โห สวยอีกแล้ว บอกแล้วว่าวันนี้นะปลาสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ เอา 1,000 นะ 1,000 นะคะพี่นะหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการนี้นะคะเป็นผิวไฟเนื้อนวะแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ ออกปี18นะคะพี่นะพระสายเหนือนะพี่นะ สายเหนือนะคะแล้วด้านข้างเนี่ยเป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะโอ้โห อันนี้พิมพ์ขี้ตานะพี่นะ เป็นขี้ตาสามชายนะพี่นะโอ้โหหลวงพ่อเงินสวยๆนะ เอา1,200นะคะพี่นะหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้อยู่ในกรอบนะใครอยากได้หลวงพ่อเงินนะพี่นะไปบูชานะคะพี่นะพิมพ์ขี้ตาเนี่ย นี่ ผิวนี่เขียวอมเหลืองเลยนะคะผิวเขียวอมเหลืองนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะอาจารย์โลนะคะพระอาจารย์ฝั้นนะนี่ เอา800นะคะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพระอาจารย์ฝั้นนะคะน้องยุ้ยเอา800บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น หลวงพ่อคูณนะพี่นะหลวงพ่อคูณนะคะเอา 1,000 บาทนะคะตาจมูกปากหลวงพ่อท่านนะพี่นะไรผมเนี่ยโอ้โหเม็ดตาท่านนะคะมีเห็นเปลือกตานะพี่นะ แล้วก็ปลายจมูกเปิดนิดนึงนะคะพี่นะปากนะคะพี่นะโอ้โห มีต่อโค้ดตรงสังคตินะคะพี่นะตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลวงพ่อคูณนะเอา 1,000 บาทนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้แล้วนะจ๊ะพี่ๆนะ ใครแวะเวียนเข้ามาชมนะคะกดไลค์ให้น้องยุ้ยด้วยนะพี่นะวันนี้ยังไม่ถูกใจก็กดไลค์นะพี่นะแล้วก็ติดตามหนูไว้นะคะรายการนี้นะคะผงสุพรรณนะคะน้องยุ้ยเอา 1,000 บาทนะคะเลี่ยมกรอบแล้วเช่นเดียวกันนะคะพี่นะเอา 1,000 บาทนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้นะคะผิวเขียวอมเหลืองเลยนะคะพี่นะโอ้โหจอบสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนี่ยเอา 1,300 นะคะพี่นะเอา 1,300 บาทนะคะ พระราคาจับต้องได้นะพี่นะนี่ไว้บูชานะคะ รายการถัดมานะคะเต่านะพี่นะเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เต่าหนูเอา 1,200 นะคะพี่นะ 1,200 นะคะ นี่แสดงถึงความอุดมมั่งคั่งนะพี่นะเต่านะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะพี่นะอายุยืนยาวนะคะขายก็ร่ำรวยนะคะ รายการถัดมานะคะรายการนี้นะคะเป็น พระผงของขวัญปากน้ำนะพี่นะเอา900 บาทนะพี่นะพระผงของขวัญปากน้ำนะคะรายการนี้เคลือบนะพี่นะเคลือบชะแลกนะคะน้องยุ้ยเอา900 บาทนะรายการถัดมานะคะเป็นพระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะโอ้โห องค์นี้สวยจริงนะ นี่ เลี่ยมกรอบแล้วนะพระอาจารย์ฝั้นเนี่ย เอา900นะพี่นะนี่ด้านหลังเป็นพระพุทธแบบนี้นะคะนั่งอยู่ในกีบบัวนะคะพระอาจารย์ฝั้นเอา900นะ เหมือนได้เปล่านะพี่นะรายการนี้เพราะว่าน้องเลี่ยมกรอบให้ด้วยนะคะคือน้องไม่ได้เลี่ยมกรอบเจ้าของเดิมนะพี่นะเจ้าของเดิมอ่ะ รายการนี้นะคะตะกรุดนะพี่นะ ดูคล้ายหนังเสือนะพี่นะเนี่ย เอาจริงหนูไม่ทราบที่นะพอดูพอดีหนูก็ search ดูนะพี่นะก็ ไม่ทราบที่เลยนะแต่ว่าหนูทราบราคาเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่า นี่ มีรอยจานด้วยนะพี่นะโอ้โหเก่าๆแบบนี้เลยใครทราบ inbox มาหาน้องยุ้ยได้นะพี่นะหนูไม่กล้าฟันธงนะแต่หนูเอา1,500นะพี่นะรายการนี้โอ้โหพี่ดูดิโอ้โหสวยมากนะตะกรุดเนี่ย โอ้โห นี่ เอา 1,500 บาทนะพี่นะเอา 1,500 บาทนะคะก็ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่นะแล้วบ่ายๆเรามาเจอพระกันอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับวันนี้ใครปิดพระน้องยุ้ยจะส่งให้ทุกรายการนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ